สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ สะใภ้เดนมาร์กค่ะ แต่ก่อนก็ไม่คิดหรอกนะว่าจะต้องมาใช้นามสะใภ้เดนมาร์ก ก็ยังมีความอายๆขนาดอยู่กับฝรั่งมาเป็นสิบสิบปีก็ยังมีความอายๆคำว่าสะใภ้เดนมาร์กมันยังไงก็ไม่รู้ พอตกมาคนนี้พอมาตกมาคนที่สองพอมามีแฟนฝรั่งคนที่สอง กลับมีความอยากจะว่ามั่นใจว่าอยากจะเป็นสะใภ้เดนมาร์กคนก่อนเหมือนเหมือนว่าตัวเองไม่ใช่สะใภ้เดนมาร์ก เหมือนตัวเองแค่บอกว่ามาทดลองชีวิต ทดลองชีวิตไปเป็นสิบสิบปีเลยเนาะ ก็ไม่อยากเชื่อตัวเองเหมือนกันว่าจะอยู่ได้ตั้งสิบปี ไม่อยากเชื่อ หลังจากชีวิตใหม่ฟ้าเขาเรียกฟ้าหลังฝนเหรอที่โมนาพูดไปคลิปที่แล้วเนาะโมนาก็จะมาพูดของเรื่องโมนาอีกเนาะ อ่าพอเราตกลงปรงใจที่จะ คบกับลุงแหยนแล้วเนาะ เราก็มาลุ้นกันว่า เมื่อไร ลุงแหยนจะพาเราไปพบพ่อแม่เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหนึ่งถ้าการได้ไปพบพ่อแม่โมนาก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ยืนยันว่าเขาเลือกเรา โมนาคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าถ้าเขาไม่พาเราไปพบพบพ่อพบแม่นี่โมนาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่กล้าพาเราไปแสดงอ่าแสดงให้พ่อแม่เขารู้แต่ก็แต่ก็เข้าใจลุงแหยนแหละเพราะว่า แกเคยเจอผู้หญิงแล้วเป็นแบบนั้นมีปัญหาทั้งสองคนน่ะเนาะ เรามาเป็นคนที่สาม แล้วทำอ่าก็เขาก็ต้องคิดเยอะหน่อยแหละว่าจะพาเราเข้าไปหาพ่อแม่เขาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาก็ผ่านไปประมาณ โมนาก็ยังต้องนับนิ้วนะคะ สี่เดือนเนาะ สี่เดือนโมนาถึงได้มีวันนัดที่ว่าจะไปพบพ่อแม่เขา เขานัดให้อ่าเขานัดพ่อแม่ให้ไปกินข้าว จะไปกินข้าวบ้านพ่อบ้านแม่เขาโมนาก็ไป ครั้งแรก ที่ไปบ้านพ่อแม่ ลุงแหยน ตื่นเต้นเหมือนกันนะก็ไม่อยากเชื่อนะว่าเราคิดนะความที่ว่าลุงแหยนอายุห้าสิบกว่าแล้วเราคิดว่าไม่น่าพ่อแม่เขายังจะไม่น่าอยู่ตอนแรกที่คบกันนะ พ่อแม่เขาจะยังไม่ไม่น่าไม่น่าจะยังอยู่อะไรเงี้ยเออโมนาก็พูด สับคำเนาะ ขอเงียบแป๊บนึงเพราะว่าโมนากำลังจะเลี้ยวรถ <laughs> ก็เลยต้องใช้สมาธิดูเส้นทางดูรถหน่อยเนาะก็นั่นแหละพอ ถือเลิกงามยามดีสี่เดือนคบกัน สี่เดือนนะ สี่เดือนเพิ่งได้ไปเจอแม่เขา พ่อแม่เขาไปครั้งแรกก็มีพ่อแม่ น้องชาย น้องชายเขาหน้าเหมือนกันมาก หน้าเหมือนกันมากน้องชายเขามีครอบครัวแล้วแล้วมีลูก เนาะแต่เขาเขาเขาคงแยกกันอยู่หรือว่าเขาเลิกกัน เราก็ตอนแรกเราก็ไม่กล้าถามนะ เราก็ไม่กล้าถามว่าเขา ยังอยู่ด้วยกันไหมแต่เราเห็นลูกเขาลูกเขาประมาณอายุก็น่าจะประมาณสิบต้นๆนี่แหละสิบขวบอ่ะเนาะ โมนาก็เข้าไปก็ก็อายก็กินแบบ <laughs> กินแบบเรียบๆเลยมากกินแบบเรียบร้อยมากแต่เขาก็เขาก็เวลคัมเรานะเขาก็ยินดีต้อนรับเรานะ เขาก็บอกว่าเชิญเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปในบ้านเขา พอเราเข้าไปในบ้านเขาเราก็ เขากอดเรา เออพอเจอกันครั้งแรกเขากอดเราเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาต้อนรับเราเนาะมีความรู้สึกว่าเขาต้อนรับเรา พอเราเจออย่างนั้นปั๊บ ไปนั่งกินข้าวด้วยกัน เขาก็ไม่ค่อยพูดเราก็ไม่ค่อยพูดเราไปวันแรกเราได้แต่นั่งฟังนะนั่งฟังเขาพูดกัน ถามว่าเก่งทุกคำไหมเฮ้อไม่เก่งทุกคำหรอกไม่รู้เรื่อง <laughs> โมนาไม่รู้เรื่องเนาะหลังจากนั้นมาที่ไปกินข้าวด้วยกัน เราก็ตื่นเต้นไปแล้วครั้งนั้นเนาะพฤศจิกาไปกินข้าวด้วยกันหลังจากนั้นก็เหมือนไปแสดงตน <laughs> ไปสมัครเป็นลูกสะใภ้เขา หลังจากนั้นมาโมนาก็เป็นเดือนธันวา ธันวาก็ได้ได้โอกาสอีกรอบนึงก็คือกินอ่าปีใหม่ อ่ากินปีใหม่ กับครอบครัว เขา โมนาก็ไม่เคยกินปีใหม่กับครอบครัวใหญ่แบบนี้เนาะเคยอยู่กับอดีตสามีโมนาก็แค่พ่อแม่ลูกสามคน ไม่เคยได้กินครอบครัวใหญ่เพราะว่าอดีตสามีเขาไม่มีพ่อมีแม่พ่อแม่เขาเสียลูกเขาก็มีแค่คนเดียวเนาะอดีตสามีอ่ะ โมนาก็ได้ไปกินกับแม่พ่อแล้วก็ญาติพี่น้องเขามาหลายคนเลยงวดเนี้ย งานปีใหม่ญาติพี่น้องมาเยอะ มาเยอะมา สิบกว่าคนน่ะ เออ มันเป็นการประกาศอีกสิบกว่าคนที่จะได้รู้จักกับเราอะไรเงี้ยหรือว่าเราต้องไปรู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นงานใหญ่สำหรับโมนาเพราะว่าโมนาไม่เคยไป งานครอบครัวที่มีเยอะแบบนี้โมนาก็เลยตื่นเต้น แล้วโมนาก็หอบของขวัญไป โมนาก็ถามแฟนนะช่วงปีใหม่ว่า แฟนอยากได้อะไร โมนาอยากซื้อของขวัญให้แต่โมนาก็ต้องถามว่าของขวัญที่จะได้อะคือถ้าถ้าเป็นของขวัญซื้อไปแล้วแล้วเขาใช้อ่ะโอเคไม่ได้บอกว่าจะต้องเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรกันหรอกเพราะว่าเราถามกันก่อน ว่าของขวัญที่ที่แฟนอยากได้คืออะไร ของโมนาโมนาก็เขาก็จะให้เขียนเนาะของขวัญที่เธออยากได้คืออะไรเราก็เขียนไปเลย ส่วนมากของโมนาคือไม่อยากให้เขาหาเยอะ เราก็เขียนครีมวิชชี่เพราะว่าโมนาใช้ครีมอ่าผลิตภัณฑ์ของวิชชี่อยู่โมนาใช้วิชชี่อ่าลดริ้วรอยอย่างเงี้ยลดรอยคล้ำอย่างเงี้ยแล้วก็โมนาใช้ครีมกลางคืนกลางวันแล้วก็เซรั่ม โมนาใช้ของวิชชี่ทั้งหมดเนาะ ส่วนมากนะคะ หลังจากนั้นมาโมนาก็จะได้ของขวัญที่ซื้อให้แต่ต่างประเทศเนาะเวลาไปงานปีใหม่อย่างเงี้ย เวลาซื้อของขวัญให้กันอย่างเงี้ย เขาจะเขาเขาเขาก็เหมือนเขาจะมี list รายการนะเขียนรายการว่าเราต้องการอะไรเราก็เขียนไป แล้วเขาจะแยกกันซื้อเหมือนทำนองครอบครัวนี้ซื้ออะไรเขาก็จะไม่ซื้อซ้ำๆกันนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ได้หลายชิ้นดี ปีแรกได้หลายชิ้นดี แฟนโมนาอยากได้อะไรแฟนโมนาอยากได้เข็มขัดอยากได้กระเป๋าสตางค์กระเป๋าสตางค์แฟนโมนาเก่ามาก ฟังเสียงนะเก่ามาก โมนาก็เลยซื้อเข็มขัดกับเข็มขัดกับกระเป๋าสตางค์ให้แฟนเวลาไปไหนมาไหนจะได้รู้ว่าฉันคือกระเป๋าสตางค์นะ <laughs> ฉันคือเข็มขัดนะฉันรัดเอวเธออยู่นะนี่มีการวางแผน วางแผนรัดเข็มขัดอย่างดี วางแผนในการควบคุมกระเป๋าสตางค์อย่างดี สื่อให้รู้เลยนะว่า เมียฝรั่งขี้งก เนาะก็เป็นเรื่องขำๆของงานปีใหม่ ปีแรกซื้ออะไรให้แม่แฟนพ่อแฟน โมนารวมอ่าโมนาอ่ารวมเงินกับแฟนนะคะโมนาไม่ได้ซื้อคนเดียวเนาะโมนารวมเงินกับแฟน ซื้อรองเท้าให้พ่อกับแม่คนละคู่ รองเท้าก็เป็นของอ่า sneaker เหรอ sneaker เออ เป็นรองเท้าที่บำรุงเท้าของคนมีอายุเนาะแต่โมนาก็ใช้นะของ sneaker พูดถึงว่า รองเท้าอ่ะเนาะ ซื้ออะไรก็ได้ที่เขาใช้อ่ะงานปีใหม่เขาจะเป็นแบบนั้นนะประเพณีของเขานะคะประเพณีของคนเดนมาร์กเนาะ ซื้อของขวัญอะไรก็ได้ที่เขาต้องการที่คนคนคนรับต้องการ แล้วเราก็มีอ่าพอมีกำลังถ้าเรามีกำลังไม่ไหวเราก็ไปร่วมกับคนอื่นเหมือนทำนองว่าไปตกลงคุยกันกับคนอื่นว่า ซื้อชิ้นสมมติว่าจะซื้อชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยเราก็รวมเงินกันนะคะ เนาะก็เป็นแบบนั้น ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นอีก แล้วงานนี้แหละที่เขาจะรู้ว่าโมนาชอบกิน <laughs> โมนากินเก่งโมนากินเป็ดโมนากินหมูกรอบคืออาหารเดิมๆอ่ะแต่โมนาจะกินเก่งมาก เป็ดนี่สมัยอยู่กับแฟนอ่าอดีตสามีเนี่ย โมนาจะได้กินปีละครั้งนะโมนาอยากกินเป็ดมากนะแต่แกก็จะบอกว่าเพราะว่าแกเป็นคนเป๊ะเดี๋ยวโมนาจะมาเล่าให้ให้ฟังอีกเนาะว่านิสัยฝรั่งแต่ละคนเป็นยังไงแต่วันนี้เล่าเรื่องลุงแหยนก่อนเนาะว่า หลังจากคบกับตกลงปรงใจกับลุงแหยนแล้วแล้วคิดจะเป็นแฟนกันแล้ว อ่ งานแรกที่ ไปเจอแม่เขาก็คือเดือนพฤศจิกา ครอบครัวเขาเนาะงานที่สองไปเจอครอบครัวใหญ่ก็คือวันอ่า เขาเรียกวันอ่า Merry Christmas เหรออืมคริสต์มาส อุ้ยรถสวย เนี่ยหน้าหน้าร้อนเป็นอะไรที่ ที่ชอบมากนะถ้าเราได้มีโอกาส นั่งรถนั่งอะไรเงี้ยมันจะมีรถโชว์รถสวยๆงามๆของเขาที่เขาเก็บไว้ในบ้านน่ะเขาจะเอาออกมาขับกันหน้าร้อนสวย รถเก่ามากรถโบราณมากเขาจะเอาออกมาขับสวยมากๆตอนนี้โมนาจอดรอรถ เส้นเส้นเอกเนาะ ว่า รถมาเงี้ย เออคุยต่อยังไม่จบยังไม่จบนะจ๊ะยังไม่จบนะเออพอโมนาไปงานปีใหม่ งานปีใหม่วันคริสต์มาสเนาะ คริสต์มาสก็ไปเจอครอบครัวใหญ่คือญาติพี่น้องเข้ามากันสิบกว่าคนก็ได้เปิดตัว เปิดตัวเราเปิดตัวเราก็แฟนเราก็อายๆหน่อยแหละแต่ก็ยังว่าเนาะคนมีอายุแล้วก็งั้นๆแหละ ก็ได้สนุกสนานปาร์ตี้กันไปค่ะสนุกสนานเนาะก็แกะของคงของขวัญโมนาได้ ได้เสื้อกันหนาวจากแฟน ลุงแหยนซื้อเสื้อกันหนาวให้โมนา แล้วโมนาก็อย่างที่บอกซื้อกระเป๋าแล้วก็เข็มขัดให้ แล้วโมนาก็ซื้อ รองเท้าให้พ่อให้แม่เขาร่วมกันกับลุงแหยนแล้วก็ของน้องชายเขาโมนาก็ซื้อเป็น ร่วมกับลุงแหยนอีกแหละเพราะว่าเขาต้องการไอ้ที่ใส่ฟืนอ่ะกล่องใส่ฟืนหน้าหนาวบ้านเขามีเตาไงเตาผิงอะเนาะเขาจะใส่ฟืนแฟนโมนาก็ซื้อตะกร้าใบใหญ่ๆอ่ะใบใหญ่ๆเลยอ่ะ ให้เขาสะใจเลยแหละคือใส่ฟืนนี่คุ้มเลยเนาะ ก็นั่นแหละก็เป็นอะไรที่ผ่านไปอีก ผ่านไป เขาเรียกว่าอะไรมีกิจกรรม กิจกรรมร่วมร่วมกันกับครอบครัวนี่แหละก็เป็นกิจกรรมแรกที่กิจกรรมที่หนึ่งและกิจกรรมที่สองที่โมนาได้ไปเข้าครอบครัวเขา ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีค่ะก็เป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าลุงแหยนเขาก็โอเคนะแสดงว่าเขาเลือกเราเนาะโมนาก็เลยคิดว่าคิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนว่าเขาเลือกเราโมนาก็จะขอสัญญากับตัวเองว่าจะดูแลซึ่งกันและกันกับลุงแหยนให้ดีที่สุด แล้วก็ให้ มีอะไรหนักนิดเบาหน่อยโมนาก็จะให้อภัยซึ่งกันและกันแต่เราก็พอพอเราตกลงเป็นแฟนกันแล้ว ลุงแหยนแกก็พูดเลยนะว่าเมื่อไหร่ที่โมนาพร้อมอ่ะ เมื่อไหร่ที่โมนาพร้อมจะย้ายมาอยู่ในบ้านเขาก็มาได้เลยก็คือหนึ่งพอแกประกาศตัวเราไปเป็นแฟนประกาศตัวเราให้ญาติพี่น้องรู้แกก็พูดเลยนะว่า ถ้าโมนาพร้อมจะย้ายโมนาก็มาเลย ตอนที่โมนาเป็นแฟนกับแกตั้งแต่ก่อนก่อนปีใหม่จนถึงปีใหม่โมนายังไม่พร้อม ก็คือโมนาก็ยังอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็ไปไปมามากัน พอหลังจากที่เราเปิดตัวแล้วไปบ้านแม่ แล้วก็ญาติพี่น้องเขาเห็นเราแล้วอ่ะ ก็เขาก็เลยเป็นอะไรที่ บอกว่าเมื่อไหร่ที่โมนาพร้อมก็ขอให้ก็เขาก็อยากให้โมนาเข้ามาอยู่ในบ้านแกเนาะ โมนาถึงบ้านแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะพอกลับมาถึงบ้านมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้น มีมีมีหลายๆอย่างบางทีคลิปวิดีโอเดี๋ยวโมนาจะทำคลิปวิดีโอกลับมาถึงบ้านโอเคค่ะวันนี้โมนาก็แค่มาบอกว่า อ่าหลังจากตกลงปรงใจกันแล้วไปเจอญาติผู้ใหญ่ไปเจอครอบครัวเขาแล้ว โมนาก็ และลุงแหยนก็เปิดใจให้โมนาพูดเชิญโมนาเข้ามาอยู่ในบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าความยินดีสำหรับโมนาที่โชคดีที่เจอลุงแหยนเนาะ ที่โชคดีเจอลุงแหยนและลุงแหยนก็ใจกว้าง <laughs> ที่ยอมรับโมนาว่า <laughs> ยอมรับโมนาก็ถือว่านี่ก็เป็นอีกโชคดีหนึ่งของโมนาเนาะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็ถึงบ้านแล้วเนาะขอบคุณนะคะที่มารับฟังเรื่องของโมนาและโมนาอยากจะบอกว่า หนึ่ง ถ้าถ้าเรามีโอกาสที่ผู้ชายเลือกเราแล้วถ้าเรามีโอกาสผู้ชายเลือกเราแล้วอ่ะก็ขอให้ทุกคนเนาะจงเลือกโอ้โอ้ เปิดประตูรถแรง